สวัสดีจ้า มินิแซ่บเว่อร์ วันนี้มากินข้าวกับป่นกัน ป่น ป่นจ้า วันนี้ป่นจ้า มันเป็นตะขวมหุ่นจ้ะเนาะ พาข้าวก็ได้ เป็นตะขวมจ้ะเนาะ ป่นปลาทูอันแสนอร่อยจ้า มาเด้อ มากินนำกันเด้อ ว่าแซ่บ หน่อข่าอ่อน ต้นอ่อนทานตะวัน มะระกิน ใช่ ขิงอ่อน สมุนไพรทั้งนั้นเลยจ้า คนไหนไม่ชอบกินผัก <coughs> ดูยายกินเนี่ย กินเยอะๆ กระถินอ่อน อันนี้บ่บอกเขาก็รู้กันหมดแล้วเนี่ย <coughs> บักกระถินอ่อนเนี่ย กินตั้งแต่ยอดยันแก่ ไม่ดีเขาคงไม่กินกัน แม่นบ่ จริงๆ แล้วแถวบ้านนอก <coughs> บ้านยาย เขาเรียกปง ปงบ่ทันเนี่ย ปงบ่ทัน ปงบ่ทัน คือยอดกฐิน กินตั้งแต่ใบอ่อน <coughs> กินใบอ่อน ยันฝักอ่อน ยันฝักแก่ พี่น้องเอ้ย ใช่ มะเขือเปราะจะต้ม <coughs> จะกินดิบๆ หรือจะต้มกินสดๆ ไม่ใช่ จะกินสดๆ หรือจะต้มกินแบบสุกก็อร่อยค่ะ นั่งอยู่คนเดียวกลัวใครมาแย่งพูดก็ไม่รู้ ฮะ พูดไม่พูดผิดพูดถูก กินผักเยอะๆ พรุ่งนี้อาจจะเป็นเมนู นี่ก็เมื่อยหน่อยครับ แต่น้องเออ กินซะ สมัยก่อน ไอ้ผักไอ้พวกยอดอ่อนทานตะวันน่ะไม่มีหรอกกินไม่เป็นสมัยนี้ เจริญรุ่งเจริญก้าวหน้าได้กินแบบนี้เห็นไหม สมัยนี้กินเป็นหมด แม้กระทั่งดอกอัญชันดอก ไม้ดอกอะไรก็ไปชุบแป้งทอดเป็นขนมเป็นผัก สมัยก่อนบ่มีดอก นี่สมัยก่อนคือนี่ของแน่นอนเลย เนี่ย ตะกี้โลละ บ่กี่ตังตอนนี้แพงคักเลยกระชาย ที่ยายกินได้เยอะ <coughs> ที่ยายกินข้าวเยอะที่สุดคือหนึ่ง กินข้าวกับป่น แต่ยายก็จะกินมื้อเดียวนะตอนนี้ กำลังลดอาหาร กำลังจะเอาน้ำหนักให้ลง กินมื้อเที่ยงแล้วตอนเย็นยายก็ หากินอะไรทดแทน กินทดแทนไม่ให้มันหิว เป็นพวก โปรตีนพวก อกไก่ต้ม เฉพาะอกนะไม่มีมันเป็นอกไก่ ต้ม กินเล่นๆขีดกินน้ำปลากินอย่างนั้นน่ะแล้วก็เป็นพวกผลไม้ฝรั่ง ดูที่ว่ามันน้ำหนักมันจะลงไหม ตอนนั้น108 กิโล 108 กิโลครึ่ง เมื่อ2 เดือนที่แล้ว ตอนนี้เหลืออยู่ โล105 กิโลจุดห้า ตอนนี้นะ เดี๋ยว ยายก็จะพยายาม เอาลงให้ได้ ไม่ใช่ว่าจะมาสวย จะไม่ใช่ว่าจะมาลงแล้วให้สวยไม่ใช่นะ คือน้ำหนักมันเยอะเกินพิกัด ส่วนสูงของยายมัน158 157 158ราวๆนี้แหละ ยายต้องหนัก น้ำหนักยายต้องประมาณสัก50หรือ45แต่ตอนนี้ยายอายุมากแล้วมัน จะลงขนาดนั้นมันก็ลงเป็นไปไม่ได้หรอก จะเอาลงแค่ ให้ได้มากที่สุดอะ ไม่รู้ จะได้แค่ไหนก็คอยลุ้นกันไป แต่ยายจะไม่กินยาลดความอ้วนนะแม่ไม่กินจะลดแบบธรรมชาติ แต่ถ้ากินเยอะตอนเนี้ยตอนช่วงกลางวันเนี่ยตอนเย็นยายก็ไม่กินเลย ตอนเช้ายายก็ไม่ได้กิน ตอนเช้ากินกาแฟขนมปัง2 แผ่น แค่นั้นแหละแล้วก็มาเนี้ยมื้อเที่ยง มื้อกลางวัน แล้วก็ตอนเย็นก็ไม่กิน คือ ต้องช่วยเหลือตัวเองแล้วไม่ไหว น้ำหนักเยอะเสื้อผ้าก็ หาใส่ลำบาก อยากจะใส่กางเกงสวยๆก็ไม่ได้ใส่ไม่มี ยายจะบอก เคล็ดลับที่ป่น ปลาทูเนี่ยที่อร่อยที่สุด บางคนอาจจะทำไม่ง่าย สูตรเนี่ยอย่างนี้เลย รับรองไม่เชื่อลองทำตามที่ยายบอกนะ สูตรนี้คือหัวหอม กระเทียม ข่า แต่ฝานเป็นแว่นบางๆหัวหอมก็ฝานเป็นแว่นๆแล้วก็กระเทียมก็ปอก เป็นหัวๆแล้วก็เอาลงไปคั่วในกระทะ คั่วในกระทะ พอกำลังเริ่มที่จะเหลืองหน่อยแล้วก็เอาพริกแห้งพริกขี้หนูแห้ง ลงผสมกันแล้วก็คั่วคั่วคั่ว พอกระเทียมเริ่มเหลืองเริ่มได้ที่แล้วพริกขี้หนูมันก็เริ่มนั่นพอดีเลยถ้าเอาลงพร้อมกันได้พริกมันจะไหม้ก่อน พริกมันจะดำก่อน ไม่ได้ต้องเอา เป็นข่าเป็นหัวหอมเป็น กระเทียมมันลงคั่วก่อนพอให้เหลืองๆแล้วเอาพริกขี้หนูตาม คั่วทีนี้คั่วอีกสักพักหนึ่งพอพริกมันเริ่มจะเหลืองแล้วก็พอแล้ว แล้วก็ส่วนปลาทูนี่ก็เอาไปต้มใส่น้ำปลาร้าขวดนะคะปลาร้าที่สุกแล้วอ่ะ เอาน้ำใส่ หม้อสักหน่อยหนึ่งปลาทูลงแล้วน้ำปลาร้าตามเลยง่ายๆพอเดือดสักพักหนึ่ง ก็ตักออกพอเย็นพอปลาทูเย็นก็ เริ่มแกะเลยค่ะ แกะปลาทูให้เรียบร้อยแล้วก็มาตำพริกที่เรา คั่วไว้อะ ตำเสร็จแล้วก็เอาปลาทูลงเลยตำพอแหลก ให้ออกแหลกนิดๆไม่ต้องแหลกละเอียดมาก ตำให้เข้ากันดีแล้วก็พอจะแหลกหน่อยๆแล้วก็เอาปลาทูลง พอเอาปลาทูลงไม่ต้องตำนานนะตำ พอมันบุบพอไม่ถ้าตำนานมันละเอียดไปมันปลาทูจะไม่อร่อยตำพอบุบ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 อ่ะ แล้วทีนี้ก็เอาน้ำปลาร้าที่เราต้มอ่ะ ที่เราต้มกับปลาทูน่ะเหยาะใส่ เหยาะใส่ อ่ะก็ชิมดูถ้าบางคนกินผงชูรสก็ใส่หน่อย ใส่รสดีด้วยก็ได้ ใส่น้ำปลาใส่รสดีใส่ผงชูรสก็อร่อยใส่ลงไปเลย ชิมดูได้ที่แล้วก็กินเอาออกมาเสิร์ฟกินได้เลยแต่บางคนชอบกินเปรี้ยวก็บีบน้ำมะนาวลงนะคะบีบน้ำมะนาวลงสักนิด แต่ยายไม่ใส่ค่ะยายไม่เอาน้ำมะนาวไม่บีบยายกินแบบนี้เลย แค่นี้แหละ ป่นปลาทูของเราก็จะอร่อยค่ะอร่อยมากๆเลย คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ ขอให้แฟน FC ทุกคนจงมีแต่ความสุขสวัสดีจ้ามินิแซ่บเว่อร์